ไปไปไป เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ยัง เฮ้ย ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวโคราชทุกคนพี่น้องที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงแล้วก็พี่น้องทั่วประเทศไทยด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะปั่นจักรยานลุยน้ำเล่น
Okay.
เห็น ฝนมันตกช่วงฝนตกที่แล้วนี่ ช่วงฝนตกที่แล้ว <laughs> ช่วงที่ฝนมันตกเมื่อ เมื่อวันไหนวะ ที่ ที่ฝนตกหนักๆเลยอ่ะ
ใช่ ช่วงที่ฝนตกหนักกันแหละ
นั่นแหละเอาเอาเป็นว่าช่วงนั่นแหละ
ใช่ ช่วงนั่นแหละ
หลายคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ยไอ้บิ๊กใส่ร่มชูชีพทำไม
เสื้อชูชีพ
<laughs> เห็นไหมล่ะมันต้องอย่างงี้เด้ เฮ้ยบิ๊กใส่เสื้อชูชีพทำไมกลัวจมน้ำเหรอเออใช่กลัวจมน้ำน้ำท่วมถึงตานะ
ตา ตาไหน ตา ตาใกล้จมูก
เฮ้ยไม่ใช่ ตาตุ่ม <laughs> เดี๋ยวลองเทสก่อนเลยขั้นแรกรอบแรกเอาเบาๆก่อนรอบแรก เดี๋ยวลองปั่นถอยหลังมาตั้งแต่ตรงนี้เลย ฝึกปั่นถอยหลังมาประมาณสามร้อยกว่าปีอะ หนีเด้อกล้องหนีเด้อเฮ้ย
ลงลงนะ
เด้อเอาเด้อ เออเฮ้ย อุ้ยเกือบจมน้ำเลยอะ อุ้ยดีนะใส่ร่มชูชีพ
เฮ้ย
เสือเสือเอาไหมเอาไหมคัดคัด
เสื้อ ขัด
เฮ้ยดีนะใส่ร่มชูชีพ
เฮ้ยนั่นมันเสื้อชูชีพ
อู้เจ็บตูดเลยอะ นี่แหละฮัดปั่นถอยหลังก็ล่มแบบนี้แหละ เฮ้ยเอาใหม่ปั่นได้แต่ที่ว่าเอ้ยไอ้บิ๊ก ไอ้บิ๊กแม่งทำ ระวังหล่นคณะน่ะนั่นน่ะมันคณะแล้วนั่นน่ะหงายหลังเลยน่ะ
กล้องก็จมลงไปเลย
เดี๋ยวว่าไอ้บิ๊กให้มึงพูดเล่นหรือเปล่าปั่นถอยหลังได้จริงหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวผมลองปั่นให้ดู เออ เออ นี่นะ นี่นะอันดับหนึ่งเนาะ เฮ้ยเฮ้ยได้เว้ยได้เว้ยเฮ้ย เดี๋ยวผมจะลองเทสร่มชูชีพว่ามันจะลอยน้ำได้หรือเปล่า
นั่นมันเสื้อชูชีพ
มาดูด้า น้ำนี่ลึกประมาณสองร้อยกว่าเมตรน่ะ ผมดูในแมป Google น่ะ
เฮ้ย
มันดูได้นะ
ลึกขนาดนั้นเลย
เออแมป Google น่ะ ลึกประมาณสามร้อยกว่าเมตรน่ะ เฮ้ย
เป็นไงบ้างครับร่มชูชีพ
อุ้ย โคตรลึกอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ลึกจริงนะเนี่ยเฮ้ยยังไม่แตะพื้นเลยนะขายังไม่แตะพื้นเลยเนี่ย
บิ๊กว่ายน้ำเป็นไหมเนี่ย
ว่ายเป็น ขายังไม่แตะพื้นเลยนะ
ถ้าบิ๊กว่ายน้ำไม่เป็นบิ๊กก็ลองพนมมือขึ้นมาแล้วก็หันไปทางน้ำ
ได้ไหม อย่างงี้ก็คือว่ายน้ำเป็นแล้ว
ใช่นั่นแหละว่ายน้ำ
เปล่าๆนะ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะลองปั่นมาแรงๆแบบแรงสุดแรงเกิด แรงมีแค่ไหนปั่นไปแค่นั้น ไปไปไป มาแล้วต้องมาแล้วจังหวะนี้ต้องมาแล้วว้าวไง เออ เดี๋ยวผมจะย้อน
จะรีบพืชไปไหนเนี่ย
เอาไหม รีบปืดดิแล้วบุญไม่ถอกันพอดี เดี๋ยวผมจะ ลองโยนรถลงน้ำดู
ย้อนลง โยนลองลองโยน
เอ้ย เดี๋ยวผมจะลองโยนดูเฮ้ยโยนลอง
เฮ้ย เฮ้ย
ลองโยน
เฮ้ย
เดี๋ยวผมจะลองโยน
เฮ้ยถูกแล้ว
เดี๋ยวผมจะลงยอน
<laughs>
เดี๋ยวผมลองโยนโยนลอน ถ้ามันจมนี่ฮาเลยนะ เอายัง เอ้ย เยอะ เอ้ยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยจม เฮ้ย
เฮ้ยบิ๊กลืมถ่ายไปว่ะ <laughs> ลืมลืมก็ถ่าย
ฮาดิ เฮ้ยฮาดิ จริงไหม เอาเฮ้ยเอาขึ้นไม่ได้เฮ้ยจม เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ้าเอาขึ้นไม่ได้นี่ฮาเลยแหละ จักรยานคันละตั้งสองร้อยอ่ะ
แถมกับมาม่าช้างน้อย
มันยำยำช่างน้อยไม่ใช่เนี่ย
ใช่ยำยำช้างน้อย
ปั่นถอยหลังรอบสอง action ไป ไป ไม่ไปว่ามันติดโคลนว่ะโคลนหนาประมาณสองร้อยกว่าเมตรน่ะ หนาเกิน เฮ้ยปอกแฮน แม่ปั่นกันปอกแฮนรุดน่ะ ปอกแฮนนี่ได้มาในราคาสองร้อยกว่าบาท
ทั้งรถมันสองร้อยบาทไม่ใช่เหรอแล้วจะปอกแขนสองร้อยบาทเลย
เอาใหม่ ปอกแฮนได้มาในราคาสิบบาท
อ่ะ
โอเค แต่ว่าบรรยากาศยามเย็นนี่แบบสวยมากเลยอะดูได้ดูดูดูบรรยากาศ โอ้เปี้ย
โอ้โหดูแสงลอดผ่านต้นไม้
เฮ้ยมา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 
เฮ้ย
นาย นาย
มันจะกัดเอานะ
มานี่ลูก นาย ถามว่าน้ำอันนี้มันจะไหลไปไหน มันก็ไหลจากนี่ แล้วก็มานี่ แล้วก็ลงนี่ ก็แค่นี้เอง
อ่า
ไม่มีหลักการอะไรเยอะแยะ ไม่พูดมาก
จริงๆไม่ต้องพูดก็ได้ <laughs> ช่วงนี้บิ๊กดูอ้วนขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
ก็บิ๊กอ้วนขึ้น บิ๊กใช่น้ำยาซับผมซันซิลเด้
เฮ้ยทำไมล่ะ
เพราะว่าใช่แล้ว ผมจะดูมีน้ำหนักขึ้นภายในเจ็ดวัน ตัดออกตัดออกอันนี้เอาออก เอาออกนะ
ถ้า ถ้าไม่ได้ก็ตัดออก
คนตัด ถ้าไม่ได้ก็ตัดออก บอกคนตัด Oh no! พังอย่างนี้พัง
พัง
จักรยานคันละสองร้อย
แถมกับมาม่าช้างน้อย
นั่นมันยำยำ เดี๋ยวผมจะลองขับมาแล้วปล่อยดู มันจะเป็นยังไง เฮ้ยเฮ้ย
ทำอะไรครับเนี่ย
นอนอาบแดด
<laughs>
แม่พวกมันที่นอนบ้านเจ้าของอะตอนเนี้ย นอนอาบแดด
เต็มที่เลยบิ๊ก
เต็มที่
นอนเต็มที่เลย
โอ้ยไปไป หลายคนอยากรู้ว่าบิ๊กไปหาร่มชูชีพมาจากไหนนี่
เสื้อชูชีพ
เออเสื้อชูชีพ อันนี้ผมซื้อใหม่เลยเนี่ย ผมลงทุนเลยนะเนี่ย เนี่ยป้ายยังอยู่อยู่เลยเนี่ย ป้ายผมยังอยู่อยู่เลยยังไม่ได้แกะออกเลย
ทำไมบิ๊กไปทักพี่นนท์ล่ะ
เราก็การจะคุยกับเขาแหละแจ็คกี้เนี่ยเขาทำเป็นไม่สนใจเราเนี่ยแสดงว่าเขารู้ว่าเราบ้า แต่ว่าน้ำใสมากเลยนะ เดี๋ยวลองกินดูไม่รู้จะกินได้หรือเปล่า
ยืนด้วย
ไม่กล้ากลืนว่ะ
<laughs>
ถ้าเรากลืนไปมันจะลงนี่ไง ถ้าเราอมไว้มันก็จะอยู่แค่นี้ก่อน
อ่ะ
แล้วก็ไปล้างปากทีหลังได้
เนี่ยบิ๊กรู้ไหมว่าถ้าถ้าสมมติน้ำนิ่ง
อ่ะ
มันจะเป็นน้ำที่มีเชื้อโรคเพราะว่าน้ำมันจะไม่เคลื่อนไหวเนี่ยน้ำไหลไม่มีเชื้อโรคกินได้บิ๊กบิ๊กลองกินดู
จริงไหม
จริง
หาว่าไป
อ่ะน้ำนิ่งมันจะมีพวกเชื้อโรคพวกปิงอะไรแต่น้ำไหลเนี่ยไม่เป็นไรกินได้บิ๊กลองกินดู
เออบิ๊กไม่กินนะพอแล้ว บิ๊กไม่กล้ากินว่ะ <laughs> เอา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 เป็นว่าเราก็คงต้องพอแค่นี้ก่อน เพราะว่าตากล้องของเราก็มีธุระด้วยไง
Okay.
เขานัดผู้หญิงไว้คนนึง <laughs> เอาละพอจบข่าวแค่นี้แหละ
เฮ้ย อ่ะ
เดี๋ยวผมจะลองปั่นถอยหลังแบบจริงจังดูสักทีจะเป็นยังไง ได้อยู่นะ นี่ว่าบิ๊กพูดเล่นน่ะบิ๊กพูดจริงนะเนี่ยปั่นได้นะเนี่ย ความสามารถบิ๊กก็มี จะ สุดยอดไหมล่ะ มองทางด้วย
อืม
ลงคณาแล้วก็แล้ว
บิ๊กบิ๊กปั่นกลับบ้านเลย
ไป
เลี้ยวโค้งเลี้ยวโค้ง
ทำเล่นไปนะ
ไปเลยเจอกันบิ๊กบ๊ายบาย
เจอกันเจอกัน